จ๋าวันที่เจ็บคอนะแกงจืดไข่น้ำหมูสับก็มานะเธอนะ เพิ่มเติมเต้าหู้หลอด ไข่เจียวนุ่มๆหมูสับเด้งๆกระเทียมเจียวหอมๆน้ำซุปร้อนๆเธอจ๋าถ้าชอบกดใจกดเม้นกด save นะหมักหมูกันก่อนเลยรากผักชีกระเทียมพริกไทยวุ้นเส้นนะคะทำให้มันนุ่มผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยใส่พริกไทยนิดหน่อย ขยำรวมกันแล้วปั้นเป็นก้อนรอไว้เลย เสร็จแล้วมาเจียวไข่ค่ะ สักสี่ห้าใบใส่น้ำซอสน้ำปลาไปนิดเดียว เจียวไปเลยค่ะ ให้มันฟูเต็มกระทะถ้าใช้ไข่เยอะนะ ใช้ตะแกรงสองอันอย่างเงี้ยกลับสวยรับรอง เอาน้ำมันออกค่ะ ตั้งน้ำค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่หมูก้อนลงไปนะคะหมูสุกปุ๊บเราปรุงรสค่ะน้ำปลานิดนึง ใส่เต้าหู้ลงไปให้มันนุ่มๆ ใส่ไข่ให้มันชุ่มๆ โอ้โหผักชีมากระเทียมเจียวมาเธอเอ้ยโรยด้วยพริกไทยเนี่ยเธอวันเจ็บคอมันช่วยชีวิตฉันได้ หมูสับก้อนหอมกระเทียมพริกไทยพริก ถ้าสดร้อนๆนะ enjoy eating ค่ะ